ป่าชายเลน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าโกงกาง เป็นป่าที่พบเห็นบริเวณชายฝั่งทะเล ปากแม่น้ำ บริเวณที่มีน้ำทะเลท่วมถึง ซึ่งเป็นบริเวณน้ำกร่อย ดินส่วนใหญ่เป็นดินเลน จัดเป็นป่าไม้ประเภทไม่ผลัดใบ จึงดูเขียวชอุ่มตลอดปี เราจะพบป่าชายเลนอยู่ทั่วไปตามชายฝั่งทะเลในเขตร้อนและกึ่งร้อน สำหรับในประเทศไทย ป่าชายเลนจะขึ้นอยู่ตามชายฝั่งทะเลทั้งด้านอ่าวไทย เช่นจังหวัดตราด จันทบุรี ระยอง จนถึงจังหวัดนราธิวาส และชายฝั่งทะเลอันดามัน ดินในป่าชายเลนเกิดจากตะกอนดินที่ถูกพัดพามากับกระแสน้ำจากทะเลและบนบก เกิดการตกตะกอนสะสมตัวกันอยู่ และทับถมจนกลายเป็นดินเลน ดินทราย ทำให้แผ่นดินริมทะเลขยายเพิ่มขึ้น พืชที่พบในป่าชายเลน มีทั้งไม้ขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก และไม้พื้นล่าง ไม้ที่พบส่วนใหญ่ ได้แก่ไม้โกงกางใบใหญ่ ไม้ลำพู ไม้แสมดำ ไม้แสมทะเล ตะบูนขาว พันไม้ในป่าชายเลนมีลักษณะแตกต่างจากพืชในป่าบก มีการปรับตัวโดยการพัฒนาระบบราก ลำต้น ใบ ดอก และผล ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่ขึ้นอยู่ พันไม้ส่วนใหญ่ในป่าชายเลน จะมีระบบรากพิเศษที่เรียกว่ารากหายใจ เช่นรากแสม รากถั่ว รากลำพู รากตะบูนดำ และรากค้ำจุน เช่นรากของไม้โกงกาง รากเหล่านี้ยังช่วยในการลดความแรงของกระแสน้ำ ทำให้เกิดการทับถมของตะกอนดิน ช่วยกลั่นกรองความสกปรกพวกสารพิษและสิ่งปฏิกูลจากบนบก ไม่ให้ถูกพัดพาลงสู่ทะเลโดยตรง ไม้โกงกางจะมีระบบรากค้ำจุน ทำหน้าที่ค้ำจุนลำต้นให้ขึ้นอยู่ได้บนดินเลน รากไม้โกงกางที่ยังเจริญและลงไปไม่ถึงพื้นดินชั้นล่าง จะทำหน้าที่เป็นรากหายใจ และดูดซับออกซิเจนจากบรรยากาศโดยตรง ถ้าเราสังเกตที่ใบของพืชในป่าชายเลน จะพบว่าใบมีลักษณะอวบน้ำ ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาปริมาณน้ำไว้ ผิวใบหนาเป็นมัน เพื่อป้องกันการระเหยของน้ำออกจากใบได้อีกส่วนหนึ่ง ลักษณะโครงสร้างภายในใบแสมและใบเล็บมือนาง จะมีต่อมขับเกลือ ทำหน้าที่ขับเกลือออกจากใบ ผลของพืชในป่าชายเลนมีหลายลักษณะ เช่นไม้ถั่ว ไม้โกงกางใบใหญ่ จะออกผลและเจริญเป็นต้นอ่อนที่มีลักษณะเป็นฝัก เมื่อฝักแก่ จะหล่นลงปักในดินเลนเพื่อเจริญเติบโตต่อไป ผลของต้นแสมทะเลมีลักษณะแบน น้ำหนักเบา จึงสามารถกระจายพันธุ์ไปกับกระแสน้ำได้ ป่าชายเลนเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ เศษใบไม้จากป่าชายเลน จะสลายตัวให้แร่ธาตุที่สำคัญต่อสิ่งที่มีชีวิตในป่าชายเลน อันเป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารจากชายฝั่งไปสู่ท้องทะเล ป่าชายเลนจึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด เราจะพบตัวแทนของสัตว์หลายประเภท เช่นกุ้ง หอย ปู ปลา ปลาตีนหรือปลาจุ่มพรวด เป็นสัตว์ในดินเลนอีกพวกหนึ่งที่มีรูปร่างแปลกตาและพบได้ทั่วไปตามป่าชายเลน นอกจากนี้ยังมีแม่หอบ ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญและน่าสนใจเป็นพิเศษในระบบนิเวศป่าชายเลน นอกจากสัตว์น้ำแล้ว ป่าชายเลนยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์อีกหลายชนิด เช่นลิงแสม กระรอก ตะกวด และสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ นกชนิดต่างๆที่เข้ามาหากินในบริเวณป่าชายเลนมีหลายชนิด เช่นนกกระเต็น นกกระยาง นกกระเด้าดิน นกกระเด้าลม เหยี่ยว